เคลือบแก้วแท้กับ Wizard Auto Care สาขาคู้บอน Max Value แกะกล่องใหม่ครับ เปิดโชว์ ซีลมาอย่างดีเพื่อป้องกันแก้วแห้งนะครับ เพราะว่าเป็นแก้วแท้ Crystal Glass by Wizard ร้อยเปอร์เซ็นต์ สมยาครับ
มือผมไม่ได้เลยครับ
เคลือบแก้วเพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เคลือบทุกส่วนของรถ สีรถ body รถทั้งหมดเลย การันตีคุณภาพ รับประกันน้ำยาไม่ลอกล่อน สาม ปีเต็ม กับ Wizard Auto Care Crystal Guard by Wizard นะครับ จากราคาเต็ม สองหมื่นห้าพัน บาท วันนี้จ่ายเพียงแค่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท คุ้มค่ามากครับ ไม่ว่าจะเป็นรถใหม่รถเก่าที่ท่านรัก เราพร้อมดูแลและฟื้นฟูให้กลับมาเหมือนเดิม รถป้ายแดงปกป้องริ้วรอยก่อนที่จะเกิดขึ้นด้วยการเคลือบแก้ว รถเก่าปรับสภาพสีผิวให้เงางามกลับมาเหมือนใหม่ พร้อมสตาร์ฟสตาร์ฟไปด้วยแก้วของเรา มั่นใจได้เลยนะครับ กับผลงานคุณภาพการันตี Wizard Auto Care สาขาแม็กไวลูคิดจะเคลือบแก้วคิดถึง Wizard Auto Care สาขาแม็กไวลูคู้บอนนะครับ ราคาดีราคานี้เลขสวยๆ กับเคลือบแก้วเพียงแค่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น Wizard Auto Care สาขา คู้บอนแม็กไวลูครับ